ตั้งแต่จำความได้ผมก็มักจะมองไปที่พ่อของผมที่เป็นตำรวจอยู่เสมอ ผมภูมิใจมากที่ใครๆต่างก็เคารพรักในตัวเขา พ่อครับ โตขึ้นผมอยากจะเป็นตำรวจเหมือนกับพ่อ ผมควรจะทำยังไงดีล่ะครับ โอ้ งั้นเหรอลูก ดีเลยดีเลย มินามิจูจิเซ เด็กมัธยมปลายธรรมดาธรรมดาที่อาศัยอยู่ในปี สองพัน เอ็กซ์ เอ็กซ์ อายุ สิบเจ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร หนัก หกสิบ กิโลกรัม ชายผู้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานแบบสุดๆ ไม่เก่งหรืออ่อนในวิชาใดๆเลย นอกจากนี้ยังไม่มีลักษณะที่น่าสนใจเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตามนี่จะเป็นครั้งแรกในการไปอยู่ในต่างโลกที่ชื่อว่ามิดการ์ด ในวันหนึ่งผมได้ยินเสียงข้างในหัวผม เป็นเสียงเรียกที่กำลังขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วย ช่วยพวกเราด้วย ถ้าคุณได้ยินฉันได้โปรดตอบด้วย เอ๊ะ เสียง เสียงอะไรกันนะฮัลโหล คุณอยู่ที่ไหนเหรอ บอกผมที เดี๋ยวผมจะโทรเรียกรถพยาบาล เอ๊ะ เมื่อผมรู้สึกตัวอีกที ผมก็ถูกอัญเชิญมาในโลกที่มีชื่อว่ามิดการ์ด รอบๆตัวผมมีทั้งเผ่าพันธุ์มนุษย์ และเผ่าเอลฟ์ ซึ่งพวกเขาน่าจะเป็นคนที่อัญเชิญผมมาที่นี่ จากนั้นพวกเขาก็บอกเหตุผลที่อัญเชิญผมมา ได้โปรดกำจัดจอมมารกับจอมอหังกาปีกทมิฬด้วยเถิด ก็ประมาณนี้ ลูกจงจำเอาไว้ว่าอย่าได้ลังเลที่จะเข้าไปช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อเขามีปัญหา พูดตามตรงแม้ว่าแต่ตอนนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าจะสามารถฆ่าใครได้หรือเปล่า แต่หากผมทิ้งคนพวกนี้ที่กำลังขอความช่วยเหลือจากผมไป ผมคงไม่สามารถเป็นคนแบบที่ผมอยากจะเป็นได้ ผม ผมจะทำครับ เพราะผมเชื่อว่าพ่อจะไม่มีวันทอดทิ้งใคร แม้ว่าจะอยู่ที่ต่างโลกก็ตาม เฮ้ย ถึงจะมีความกระตือร้นอย่างนั้นก็เถอะ แต่ว่าผมเองก็ไม่มีพลังอะไรเลยนี่สิ เอ๊ะ อึก อ่ะ ผมยอมแพ้แล้วละ คุณเฟเดริก คุณเฟเดริกเป็นครูดาบที่ใครๆก็เรียกว่าเป็นเทพดาบ ขอโทษทีครับ ผมเหม่อไปหน่อยนะ ตอนที่กำลังมีคนที่สุดยอดสอนดาบผมแบบตัวต่อตัวอยู่ และผมก็รู้สึกขอบคุณมากด้วยที่มีนักดาบที่เก่งที่สุดมาสอนดาบไปกับผม <laughs> แต่มันก็มีปัญหาอยู่นิดหน่อย ตรงที่เขาพูดภาษามนุษย์ไม่ได้นี่ละ ดาบศักดิ์สิทธิ์เฟเดริก นักดาบที่เก่งที่สุดในโลก เผ่ามนุษย์เสือ ไม่ใช่ว่ามนุษย์สัตว์จะพูดภาษามนุษย์ไม่ได้ ผมยังเคยได้ยินคนอื่นพูดกันได้แบบปกติเลย แต่ผมกลับไม่เคยได้ยินครูฝึกพูดภาษามนุษย์เลยสักคำ ดูเหมือนว่าหัวหน้าจะโมโหคุณที่คุณเหม่อในการฝึกนะคะ ท่านเซ อะ คุณรองหัวหน้า ลุกไหวไหมคะท่านเซ นี่เป็นเหตุผลที่ทุกครั้งรองหัวหน้าจะคอยแปลทุกคำที่ดาบศักดิ์สิทธิ์พูดให้ผมฟัง เธอเป็นอัศวินหญิง อัศวินหญิงแสนสวย จริงๆแล้วมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแหละนะ ก็เธอเป็นกอริลลาเพศเมียนี่นะ แต่นี่มันก็เหมือนกับชาวอเมซอนมากกว่าอัศวินหญิงอีกนะ เออรองหัวหน้าครับ หัวหน้าเขาพูดว่าอะไรเหรอครับ หัวหน้าบอกว่าวันนี้อยากจะกินไก่จังเลยนะคะ เออถึงจะบอกแบบนั้นก็เถอะนะครับ หัวหน้าบอกว่าอยากออกไปฝึกข้างนอก ฉะนั้นในการฝึกวันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ เออเออคุณไม่คิดว่าดาบศักดิ์สิทธิ์คนนั้นเอาแต่ใจไปหน่อยเหรอครับ ดาบศักดิ์สิทธิ์เฟเดริก แม้ว่าเขาจะมียศเท่ๆอย่างดาบศักดิ์สิทธิ์ หรือมีชื่อที่ดูยิ่งใหญ่อย่างเฟเดริก หรือถูกยกย่องว่าเป็นนักดาบที่เก่งที่สุดในโลก หรือถูกยึดว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่งของอาณาจักรเรวาทิน หรือเป็นสมาชิกของเผ่ามนุษย์เสือที่น่าภาคภูมิใจ แต่แท้จริงแล้วเขาคือแมวป่าตัวโตดีๆนี่เอง อาณาจักรนี้เป็นอะไรไปหมดแล้วเนี่ย ท่านเซ มีอะไรเหรอครับ คุณครูซ ตอนนี้สมาชิกในปาร์ตี้ครบแล้วเหรอครับ ได้โปรดไปเข้าเฝ้าพระราชาพร้อมกับท่านเฟเดริกด้วย เข้าใจแล้วครับ ในที่สุด ถึงเวลาแล้วสินะ โอ้โห ท่านผู้กล้า ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ท่านจะต้องออกเดินทางแล้ว ครับท่าน ทั้งเครื่องสวมใส่ทั้งผู้คนเหล่านี้ อ่า หรือว่า นี่จะเป็นสมาชิกทั้งหมดของปาร์ตี้เราอย่างนั้นเหรอ ข้าพูดได้เต็มปากเลยว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่ข้าสามารถจัดเตรียมเอาไว้ได้แล้ว เอาล่ะ ข้าจะแนะนำสมาชิกทั้งหมดในปาร์ตี้ให้กับเจ้าได้รู้จักเอง เกียรติยศแห่งอาณาจักร ดาบศักดิ์สิทธิ์เฟเดริก ดาบศักดิ์สิทธิ์เฟเดริกเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์แห่งสวรรค์และที่ปรึกษาของข้า เอโคลิส ครูซ ข้าขอทุ่มเทด้วยชีวิต ที่ปรึกษาของราชา ครูซ นอร์เทส เลเวล แปดสิบแปด ดาวรุ่งดวงใหม่ที่เพิ่งจะจบจากสถาบันเวทมนต์ของสเวลด้วยคะแนนสูงสุด อัลฟี่ เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่เลือกหม่อมฉันค่ะฝ่าบาท อีกทั้งเธอยังได้เรียนวิชาดาบจากพ่อของเธอกัน ผู้เป็นทหารรับจ้าง ข้าเชื่อว่านางจะเป็นกำลังให้กับท่านได้อย่างแน่นอน จอมเวท อัลฟี่ เลเวล เจ็ดสิบสอง ทั้งนี้เราจะมีโกเลมเหล็กที่เป็นของขวัญจากราชาปราดเมเกสอีกด้วย เขาสร้างมันทันทีที่ได้ยินเรื่องการเดินทางของพวกท่านเลยละ ต่อมา เรนเจอร์สิบนายเป็นหน่วยสายลับที่จะช่วยเหลือท่านจากในเงามืด แต่ละคนล้วนมีเลเวลไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ กันทั้งนั้น สุดท้ายแล้วแต่ไม่ท้ายสุด ข้าได้จัดเตรียมมหาสมบัติที่กลุ่มนายตาเยียวนำมาจากสุสานปีกทมิฬมาให้ท่านได้เลือกแล้ว ข้าได้คัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดจากทั้งหมด และตอนนี้อาวุธเหล่านี้ก็เป็นของเจ้าแล้ว เฮ้ยโล่งอกไปที ตอนแรกนึกว่าจะส่งผมไปโดยไม่ให้อะไรแล้วซะอีก เอาล่ะท่านผู้กล้า ถึงเวลาออกเดินทางแล้ว ผู้กล้าและพวกพ้องเอ๋ย ได้โปรดกำจัดพวกปีศาจและจอมอหังกาปีกทมิฬที่เพิ่งจะคืนชีพกลับมา และปกป้องโลกจากยุคมืดครานี้ด้วยเถิด อ่า ผู้คนออกมาส่งผมเต็มไปหมดเลย เอ้ท่านผู้กล้า ท่านผู้กล้าสู้ๆ ท่านเฟเดริก คราวนี้พวกเราเอาชนะจอมมารได้แน่ ถึงคราวที่เผ่าปีศาจจะต้องจบสิ้นแล้ว พวกเรา ท่านผู้กล้าสู้ๆนะคะ เดินทางปลอดภัยล่ะท่านผู้กล้า การเดินทางเพื่อปกป้องอนาคตของโลกใบนี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ที่จริงแล้วผมรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง มีคนมากมายเหมาะที่จะเป็นผู้กล้ามากกว่าผมอีก แต่ว่าตอนนี้ผมเป็นผู้กล้าแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะต้องลุกขึ้นสู้ ก้าวต่อไปเพื่อไม่ให้พวกพ้องเป็นห่วง ขนนกเหรอ สีดำ เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ไม่มีทางนะเป็นไปไม่ได้ หรือหรือว่า รูฟัสมาฟานอย่างนั้นเหรอ คนคนนี้น่ะเหรอ จอมอหังกาปีกทมิฬ อะ อะไรเนี่ย เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เด็ดขาด บ้านะทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ปะปปีศาจ เอ๊ะ จอมมารปรากฏตัว ทำไมจอมมารถึงได้มาอยู่ที่นี่ได้ รูฟัสมาฟาน กับจอมมารโผล่มาพร้อมกันเลยวุ้ย อะละล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย รูฟัสจอมมหังกาปีกทมิฬกับจอมมารเป็นไปไม่ได้ ทำไมทั้งสองคนถึงได้มาอยู่ที่นี่พร้อมกันเล่า เหมือนว่าเด็กผู้ชายที่อยู่ตรงนั้นคงจะเป็นผู้กล้าที่ไอโกคอสพูดถึงสินะ แล้วก็
ข้ารอเวลานี้มานานเหลือเกิน
ผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าของผมก็คงจะเป็น
น่าแปลกใจยิ่งนัก เราเพิ่งจะได้พบกันเป็นครั้งแรกแท้ๆ แต่ข้ากลับมั่นใจว่าพวกเราทั้งสองก็ต่างรู้จักกันดีอย่างแน่นอน ราวกับว่านี่ไม่ใช่การพบกันครั้งแรกของพวกเรา
last boss อย่างเป็นทางการของเกม คุณจอมมารสินะ หืม กำลังงงอยู่เหรอครับว่าทำไมผมถึงมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ได้ งั้นคงก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่แล้ว
ดูเหมือนว่าอาณาจักรเรวาทินจะทำการอัญเชิญผู้กล้าสำเร็จแล้วนะครับ
หืม ไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ยว่าโลกนี้จะมีพิธีกรรมอัญเชิญผู้กล้าด้วย แต่ว่าถ้าเขาเป็นผู้กล้าจริงๆแล้วล่ะก็ ยันอาชีพของเขาก็คงจะเป็นอาชีพลับผู้กล้าสินะ ในเกมก่อนที่อาริออสจะค้นพบอาชีพลับนี้ ก็ไม่มีใครรู้ว่ามันมีอาชีพนี้มาก่อน แล้วเท่าที่ผมรู้นอกจากอาริออสก็ไม่มีใครที่มีอาชีพนี้เลยสักคนเดียว อาริออสเป็นคนที่อัพแต่อาชีพสายแนวหน้า โดยเมินค่า stat และประสิทธิภาพ แต่ผมเชื่อว่าต้องขอบคุณความคิดบ้าๆของเขานั่นแหละ ที่ทำให้เขาปลดล็อกอาชีพฮีโร่นี้ได้ ทันทีที่เขามีอาชีพผู้กล้า อาริออสก็ได้กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นระดับสูง ด้วย stat ของเขาที่เพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็ว และ skill โคตรโหดที่ได้มาพร้อมกับอาชีพนี้ มันเป็น skill โปรดของเขาที่ทำงานเมื่อ เอช พี ของเขาลดลงเหลือศูนย์ทำให้เขาสามารถฟื้นคืนชีพกลับมาใหม่พร้อมกับพลังโจมตี และเพิ่มโอกาส Critical Rate เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ skill นี้มีชื่อว่าการพลิกกลับครั้งใหญ่ ถ้ามีใครที่สามารถปลดล็อกมันได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งแล้วแล้วก็ บางทีแค่ฟาร์มปกติก็อาจจะมี stat เทียบเทียมกับการปั๊มเลยก็ได้ แย่แล้วสิ เผ่าปีศาจรู้เรื่องการอัญเชิญของผู้กล้าแล้ว แล้วพวกมันก็คงรู้ถึงความโหดของผู้กล้าในตอนที่สู้กับอาริออสแล้ว ถ้าผมเป็นเผ่าปีศาจจะทำอะไรน่ะเหรอ คำตอบก็ง่ายๆ ฆ่าทิ้งตั้งแต่เวลอย่างน้อยๆนะสิ คืนเป็นอย่างนี้ผู้กล้าที่เจ้าพูดถึงจะต้องโดนกำจัดเป็นแน่ ถูกต้องแล้วล่ะครับนายหญิง กระผมเชื่อว่าไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้เหล่าปีศาจจะต้องส่งหนึ่งในเจ็ดที่วาไปกำจัดเขาอย่างแน่นอน ขึ้นกับว่ากำหนดการเดินทางของผู้กล้าจะออกวันไหน ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วล่ะค่ะ ใครจะไปปล่อยให้ศัตรูเก่งก่อนแล้วค่อยมาฆ่ากันล่ะคะ แต่ท่านรูฟัสคะ อาณาจักรนั้นมีเขตแดนที่ราชาดาบอาริออสกางเอาไว้อยู่ด้วยนะคะ ดิฉันเชื่อว่ามันสามารถกันได้แม้กระทั่งเจ็ดทิวาเลยค่ะ เขตแดนอย่างนั้นเหรอ ส่งต่อดวงวิญญาณที่เป็น skill ของผู้กล้านะคะ เอฟเฟกต์ของมันท่านรูฟัสก็คงจะทราบดีอยู่แล้วล่ะค่ะ skill ของผู้กล้าส่งต่อดวงวิญญาณ เป็นเขตแดนขนาดใหญ่ที่จะสามารถเพิ่มความสามารถจำนวนมากให้กับผู้เล่นทุกคนที่อยู่ในระยะ และก็ทำให้ศัตรูอ่อนแอลงด้วย ยิ่งกว่านั้นสิ่งที่ทำให้ skill นี้โคตรโหดคือผลของมันจะคงอยู่จนกว่าการต่อสู้จะจบลง แต่เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน ใครก็ตามที่ใช้ skill นี้ก็จะตาย และถูกส่งกลับไปยังที่เมืองทันที โดยไม่สามารถใช้ skill ชุบชีวิตได้ ส่วนในโลกนี้ถ้าใช้ skill ก็จะตายทันทีสินะ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้นายตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ โทษทีว่ะนั่นเป็นแค่ภาพลวงตาเท่านั้นแหละ คนที่วิ่งมาตลอดทาง เมื่อครั้งที่ราชาดาบอาริออสต่อสู้กับจอมมารเขาได้เสียดวงตาไป หลังจากนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะกางเขตแดนนี้เพื่อปกป้องอนาคตของอาณาจักรตนเอง แล้วเขาก็ได้จบชีวิตลงค่ะ งั้นอาริออสก็ยังคงปกป้องอาณาจักรมาจนถึงทุกวันนี้สินะ ฉะนั้นผู้กล้าก็เลยปลอดภัยตราบใดที่อยู่ในอาณาจักรสินะ ฮะ แต่ว่าผมกับไอโกก็คงเข้าไปสู้ในนั้นลำบากแน่ๆเลยฮะ ดิฉันก็คิดว่าตราบใดที่จอมมารหรือลูกชายของเขาไม่โผล่ไปก็ปลอดภัยค่ะ แต่ทำไมตอนที่ผมอยู่ในอาณาจักรถึงไม่รู้สึกอะไรกันนะ แต่ในทางกลับกันก็มีโอกาสสูงที่พวกเขาจะตกอยู่ในอันตรายทันทีที่ออกจากเขตแดนค่ะ เพราะว่าทันทีที่ก้าวออกมาจากอาณาจักรก็จะไม่มีอะไรปกป้องพวกเขาอีกต่อไปแล้วค่ะ หรือก็คือพวกเขาจะถูกหมายหัวทันทีที่เริ่มออกเดินทางค่ะ ดิฉันค่อนข้างมั่นใจว่าเผ่าปีศาจจะต้องส่งเจ็ดทิวาไปโจมตีผู้กล้าทันทีที่ออกเดินทางจากเมืองแน่นอนค่ะ แย่ละสิ พวกกล้านั่นโดนกำจัดแน่ ปล่อยบอสออกมาตั้งแต่แรกเนี่ยนะ นี่มันไม่ใช่เดวิลเมคลายห้านะเฟ้ย แต่ถ้าดีน่าที่เป็นถึงอดีตเจ็ดที่วาพูดอย่างนั้นแล้วล่ะก็เผ่าปีศาจก็น่าจะวางแผนเอาไว้อย่างนั้นอย่างแน่นอน และที่เธอมาบอกผมอย่างนี้ก็เพราะข้าว่านี่ก็เป็นโอกาสดีที่จะกำจัดหนึ่งในเจ็ดที่วาด้วยเช่นกัน ทุกคนจงรออยู่ที่นี่ซะ ข้าจะไปที่อาณาจักรเดวาทินแต่เพียงผู้เดียว ถ้าบินไปด้วยความเร็วสูงสุดก็จะใช้เวลาไม่กี่นาที ถ้าเอาตามเนื้อเรื่องแล้ว คนที่จะกำจัดจอมมารได้ก็คือผู้กล้าเนี่ยแหละ ใจจริงผมก็อยากจะไปช่วยผู้กล้านั่นละ อย่างนี้นี่เอง เพราะมีเขตแดนนี้อยู่ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเจ็ดที่วาจึงไม่สามารถเข้าใกล้ได้ เจ้าก็คิดเหมือนกันสินะ จอมมาร
ยินดีที่ได้พบ อัลโก นามของข้าคือโอรุม หรือที่พวกเจ้าเรียกกันว่าจอมมารนั่นแหละ
ฐานะผิดปกติหวาดกลัว ลดพลังโจมตีลง เอาโกอย่างนั้นเหรอ
เป็นชื่อที่ใช้เรียกเจ้ายังไงล่ะ ตัวตนที่นำพาความตายมาให้เมื่อพบเจอ เหล่าปีศาจจึงขานเจ้าด้วยความกลัวว่าอัลโก หรือก็คือดาวมรณะ
<laughs> เหมือนว่าข้าจะไม่ต้องแนะนำตัวสินะ เพียงแต่ว่าหากข้าไม่แนะนำตัวกลับไปก็คงจะเสียมารยาทน่าดู นามของข้าคือรูฟัสมาฟัน ผู้ที่พวกเจ้าขนานนามว่าดาวมรณะยังไงล่ะ สถานะผิดปกติหวาดกลัวไม่สามารถขยับได้ เพราะว่าข้าไม่เคยคิดเลยว่าจอมมารจะมาด้วยตนเอง ท่านหวาดกลัวผู้กล้าคนนี้อย่างนั้นหรือ
เหลวไหล ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีเพียงแค่สองบุคคลเท่านั้นที่ข้าเกรงกลัว หนึ่งคือเทพธิดาผู้ทรงอำนาจ กับดาวมรณะอัลโกที่ยืนอยู่เบื้องหน้าข้าเท่านั้น แท้จริงแล้วข้าหวาดกลัวเจ้าเป็นอันมาก ข้าคอยหลบเลี่ยงที่จะเผชิญหน้ากับเจ้ามาโดยตลอด
เกินความคาดหมายจริงๆ แล้วเพราะเหตุใดเจ้าถึงได้มาปรากฏตัวต่อหน้าข้าเช่นนี้เล่า
นั่นเพราะว่าข้าได้ฉุกคิดอะไรบางอย่างหลังจากที่เจ้าถูกผนึกได้ยังไงล่ะ เจ้าเป็นผู้เดียวเท่านั้นที่อยู่นอกเหนือแผนการของเทพธิดา เจ้าเป็นตัวตนที่พวกเราโลกนี้จะสูญเสียไปไม่ได้ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม
เจ้าหมายความว่ายังไงกัน
เจ้าอยากจะรู้อย่างนั้นเหรอ เช่นนั้นก็จงใช้กำลังบังคับข้าให้พูดออกมาเสียสิ ถ้าเป็นพลังของเจ้าในสองร้อยปีก่อนก็คงจะล้มข้าได้ไม่ยากเลยนี่ เอาเถอะ ต่อให้เจ้าปฏิเสธข้าก็จะเริ่มก่อนอยู่ดี
เจ้านี่ช่างกล้าหาญเสียจริง เช่นนั้นข้าจะตอบรับคำขอของเจ้าเอง
ดีเลย ข้าขอลองดูหน่อยว่าสองร้อยปีที่ผ่านมา ฝีมือของเจ้าขึ้นสนิมไปมากเพียงใด
เอ๊ะ น่ะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันน่ะ อึ๊บ อ๋อ อ๋อ ผมมองไม่เห็นพวกเขาเลย นี่ นี่มันอะไรกัน บอกให้พวกเรามาปราบสองคนนี้เนี่ยนะ ต้องทำยังไงล่ะ ทำยังไงถึงจะปราบไอ้สัตว์ประหลาดสองตัวนี้ได้กันเนี่ย อึก ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว พอที พอทีเถอะ เพิ่มพลังโจมตีหมัดเหล็กไหล skill เจาะเกราะทะลวงจุดอ่อน โจมตีสองครั้งต่อเนื่อง ทวิกัมปนาทศาสตร์แห่งสวรรค์ ยกเลิกการบินของศัตรูพร้อมทำ damage ลูกเตะดาวตก เพิ่มพลังโจมตีตาม damage ที่ได้รับ ล้างแค้น เพิ่มความแม่นยำในการโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จรัสกัมปนาทโจมตีสี่ครั้งต่อเนื่องจตุกัมปนาทศาสตร์แห่งสวรรค์ฟื้นฟู เพิ่มอัตราการหลบหลีกไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระวังภัย ลดพลังป้องกันของคู่ต่อสู้ลงชั่วคราวพร้อมกับทำ damage ทลายป้องกัน จำนวนครั้งในการโจมตีจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนเลเวลของอาชีพ หมัดเหนือเสียง โจมตี critical แน่นอน Smash ลดความเร็วของคู่ต่อสู้ลงชั่วคราวพร้อมกับทำ damage ทลายความเร็ว เคลื่อนที่ความเร็วสูงก้าวพริบตา ศาสตร์แห่งสวรรค์ฟื้นฟูอัตโนมัติ ลดพลังโจมตีของคู่ต่อสู้ลงชั่วคราวพร้อมกับทำ damage ทลายโจมตี เกราะป้องกันสมบูรณ์ skill damage สูงที่ใช้ได้หนึ่งครั้งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมัดเมา สะท้อน damage กายภาพที่ได้รับกลับไปยังศัตรูสองเท่า X Counter
<laughs> ตามคาด ข้าไม่ได้เจอกับคู่ต่อสู้ที่คู่ควรมานานตั้งแต่ต่อสู้กับเจ็ดผู้กล้าเมื่อสองร้อยปีก่อน
เจ้าก็เช่นกัน สมแล้วที่ถูกขนานนามว่าจอมมาร ชิปละ จอมมารมันโหดไม่ใช่เล่นเลยนะนั่น ถึงแม้ว่าในเกมเขาจะเป็น last boss ที่ถูกเมิน แต่งานนี้ไม่ใช่หมูหมูเลย เมื่อกี้เขาโจมตีทีเดียวก็ทำ damage ไปตั้งห้าหมื่นแล้ว ผมก็คิดว่า เอช พี ของเขาก็ลดลงไปเยอะเหมือนกันนะ แต่ดูเหมือนว่าชื่อของจอมมารจะไม่ได้มีไว้โชว์เฉยๆเลย max เอช พี ของเขามากกว่าหนึ่งล้านซะอีก สมก็คือผมกำลังลำบากแล้วละ ขืนสู้ต่อไปผมอาจจะแพ้ก็ได้ ฝีมือของพวกเรานั้นเท่ากัน แต่ด้วยความต่างของ เอช พี นี้ ผมก็เลยไม่อาจเอาชนะเขาได้ รูฟัส เอช พี สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ทับ สามแสนสามหมื่นห้าพันสามร้อย
<laughs> สมแล้วที่เป็นอาร์มโก ถึงแม้ว่าจะถูกผนึกไปตั้งสองร้อยปี พลังของเจ้าก็ยังเหนือกว่าอาริออส เพียงแต่ว่าเจ้าจะไม่ออมมือให้ข้ามากเกินไปหรือ หรือว่านั่นจะเป็นขีดจำกัดของเจ้าแล้วอย่างนั้นหรือ ความแข็งแกร่งของเจ้าไม่น่าจะมีเพียงเท่านี้หรอก
อะ นี่เขาพูดเรื่องอะไรกันเนี่ย ตามจริงพลังของผมก็ไม่ได้ต่างจากพวกอาริออสมากนักหรอก
ความแข็งแกร่งของบุคคลที่ข้าหวาดกลัว จอมอหังกาปีกทมิฬผู้ที่สามารถต่อสู้ได้อย่างทัดเทียมกับเจ็ดผู้กล้า กับเหล่านักรบหลายร้อยชีวิต และโกเลมกับ monster จำนวนมหาศาลด้วยตัวคนเดียว มันน่าจะมีมากกว่านี้แน่นอน รูฟัสมาฟานเอ๋ย เจ้าจะต้องเฉิดฉายมากยิ่งกว่านี้ มากเสียจนเผาไม่ได้เลย
จะเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไงล่ะ ก่อนที่ผมจะมาโลกนี้รูฟัสแข็งแกร่งยิ่งกว่านี้อย่างนั้นเหรอ
หรือว่าเจ้ากำลังจะบอกข้าว่าพลังทั้งหมดของเจ้ามีแค่นี้จริงๆหรือ
จอมมาร ข้าไม่เข้าใจในสิ่งที่เจ้าพยายามจะสื่อหรอกนะ
เป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรกัน เจ้าเทพธิดาบ้านั่นเคลื่อนไหวแล้วงั้นหรือ เช่นนั้นนี่ก็ไม่ใช่เวลาที่เหมาะนักหรอก
เจ้าพึมพำอะไรอยู่ได้คนเดียวกัน เจ้าจะสรุปเอาเองโดยที่ไม่บอกอะไรข้าเลยอย่างนั้นหรือ
ข้าหมายความว่านี่มันยังเร็วเกินไปที่พวกเราจะมาสู้กันยังไงล่ะ คืนเป็นเช่นนี้ พวกเราก็ไม่อาจหลุดจากบทละครของเทพธิดาได้หรอก
บทละครของเทพธิดา
ใช่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ล้วนเกิดขึ้นจากบทละครของเทพธิดาทั้งสิ้น เพื่อเป็นตัวตลกให้ละครเรื่องนี้สนุกขึ้นก็เพียงเท่านั้น แม้แต่เผ่าปีศาจเองก็เช่นกัน หรือก็คือเทพธิดาสร้างพวกเราขึ้นมา
ยังไม่ทันชนะจอมมารก็บอกผมเองซะแล้ว เมื่อกี้เขาเพิ่งบอกเองว่าให้ใช้กำลังบังคับข้าไม่ใช่เหรอ
เจ้าคิดว่าเหตุผลใดเผ่าปีศาจถึงโจมตีมนุษย์กัน
ไม่ใช่เพราะการขยายอาณาเขตอย่างนั้นเหรอ
ผิดแล้ว นั่นเป็นเพียงคำตอบที่พวกมนุษย์บอกกันต่อมาเท่านั้น เหตุผลที่แท้จริงก็คือ เพราะพวกเขาหยุดฆ่าไม่ได้ต่างหากล่ะ หากไม่กินมนุษย์พวกเขาก็จะอยู่กันไม่ได้ หากไม่ฝังพวกมนุษย์ลงดินก็จะนอนไม่หลับ ความปรารถนาพวกนั้นถูกฝังรากลึกไปจนถึงสัญชาตญาณ แท้จริงแล้วเผ่าปีศาจเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สมบูรณ์ ที่หากไม่ฆ่ามนุษย์แล้วล่ะก็ก็จะเลือนหายไป และหลังจากที่พวกเขาหายไปเศษซากของพวกเขาก็จะกระจัดกระจายไปทั่วทุกมุมโลก แล้วกลายเป็นสิ่งที่หลายๆคนเรียกว่ามานา หากปราศจากเหล่าปีศาจแล้วก็พวกเจ้าก็ไม่อาจใช้สิ่งอำนวยความสะดวกที่เรียกว่าเวทมนต์ได้อีกต่อไป แต่ทั้งนี้เหล่าปีศาจเองก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดความขัดแย้งทั่วทุกมุมโลกด้วยเช่นกัน นี่แหละคือความจริงที่อยู่เบื้องหลังของเวทมนต์ที่เจ้าใช้กัน ทั้งหมดนี่เกิดขึ้นเพราะเทพธิดาจงใจสร้างมันขึ้นมา แล้วมอบหมายให้ข้าคอยดูแลพวกเขาเหล่านั้น
ผมไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้มาก่อนเลย ตัวเกมที่ไม่เคยอธิบายไว้ว่าทำไมถึงมีมานาในโลกใบนี้ ผมก็นึกว่าเพราะว่าโลกนี้เป็นโลกแนวแฟนตาซีเฉยๆซะอีก แต่ผมสนใจในสิ่งที่จอมมารเพิ่งพูดไปเมื่อกี้มากกว่า ดูแลอย่างนั้นเหรอ เจ้ากำลังจะบอกข้าว่าเจ้าไม่ใช่เผ่าปีศาจอย่างนั้นเหรอ ดูจากคำพูดของเขาแล้วเหมือนเขาจะบอกว่าตัวเองไม่ใช่เผ่าปีศาจซะอย่างนั้น ได้โปรดรอช้าก่อน แบบนี้มันอะไรกันแน่ คุณครูซ ท่านกำลังจะบอกข้าว่าแท้จริงแล้วเทพธิดาเป็นผู้ที่ทำให้โลกนี้ตกอยู่ในความสิ้นหวังอย่างนั้นเหรอ ท่านกำลังจะบอกว่าท่านเทพธิดา เทพธิดาแห่งความรักอโลวินัสต้องการให้พวกเราเข่นฆ่ากันอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วเจ้าเอลฟ์ผู้อ่อนแอเอ๋ย เทพธิดาไม่มีความต้องการที่จะปกป้องโลกใบนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว มิเช่นนั้นสงครามเมื่อสองร้อยปีก่อนจะอุบัติขึ้นอย่างนั้นหรือ ตัวเจ้าเองก็น่าจะสังเกตเห็นถึงความผิดแปลกนั้นได้ไม่ใช่หรือ ข้าเชื่อว่าภายในเบื้องลึกของจิตใจของพวกเจ้าเองก็คิดเช่นนั้น แม้จะเพียงเล็กน้อยก็ตาม จริงอยู่ที่ว่ารูฟัสมาฟาในขณะนั้นเป็นที่หวาดกลัวของคนทั่วไป แต่ไม่มีเหตุผลเลยสักนิดที่จะต้องผนึกเธอก่อนที่จะไปจัดการกับพวกเรา ไม่คิดหรือว่าถ้าร่วมมือกับนางเพื่อกำจัดเหล่าปีศาจก่อน แล้วหลังจากที่โค่นล้มข้าได้ช่วงเวลานั้นนางก็จะอ่อนแอลง จึงค่อยทรยศนางทีหลังก็เป็นการดีที่สุด แต่ถึงกระนั้นเหล่าเจ็ดผู้กล้าก็ไม่รอคอย รีบทำการปฏิวัติและผนึกรูฟัสทันที เจ้าไม่คิดหรือว่ามันแปลกไป แม้แต่เมเกรสผู้ที่ถูกยกย่องว่าเป็นราชาปราชญ์ยังไม่เห็นผิดในเรื่องนี้ ราวกับว่ามองไม่เห็นถึงผลที่จะตามมาในอนาคต แม้แต่เด็กทารกก็ยังสามารถรู้ได้เลยว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นถ้ากำจัดรูฟัสไปในช่วงเวลานั้น แต่สำหรับเบโตนัสผู้ที่เป็นปฏิปักษ์กับรูฟัสตั้งแต่ต้นก็พอจะเข้าใจเหตุผลได้ แต่สำหรับอีกหกคนล่ะ การกระทำของพวกเขาช่างผิดปกติเหลือเกิน
ที่เขาพูดมาล้วนถูกทั้งหมด ไม่ว่ารูฟัสจะโหดร้ายแค่ไหน เธอก็ยังเป็นพันธมิตรกับมนุษยชาติ ต่อให้เธอสมควรโดนโค่นบัลลังก์สักเท่าไหร่ ก็น่าจะทำหลังจากที่กำจัดเผ่าปีศาจจะหมดแล้วสิ แต่พวกเขากลับกำจัดรูฟัสก่อน เพราะอย่างนั้นทำให้เจ็ดผู้กล้าพ่ายแพ้ให้กับจอมมารและเลเวลเฉลี่ยของโลกนี้จึงลดลง อีกทั้งยังเกิดการลุกรานของเผ่าปีศาจหลายต่อหลายครั้ง จนมนุษยชาติล้มตายจากไปมากมาย แล้วคนที่กำจัดรูฟัสดันมานึกเสียใจทีหลังแล้วคิดว่าตัวเองได้ทำผิดพลาดลงไป เอาโก ข้ากล้าพูดเลยว่าเจ้าจะเป็นผู้แรกที่เข้าใจถึงความจริงได้ก่อนผู้ใด นั่นทำให้เจ้าควรเป็นผู้ที่จะจบบทละครเรื่องนี้ลง หืม มีอะไรที่อยู่ข้างหลังจอมมารน่ะ กวาดล้างเผ่าปีศาจทั้งหมดที่ไม่มีผู้ใดสามารถรวบรวมโลกนี้ให้เป็นหนึ่ง เพียงแต่ว่า เอ็กเกตรุ่งอรุณแห่งดาวศุกร์
หืม นั่นมัน